สวัสดีครับวันนี้พบกับครูก้าวนะครับเรายังอยู่ในเรื่องของนะครับกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เรานะครับจะขึ้นในหัวข้อของ การกู้ยืมเงินนะครับซึ่งในตัวอย่างเนี่ยครับมันเป็นการกู้ยืมเงินนะครับระหว่างนะครับต้นหอมนะกับข้าวสวยนะครับต้นหอมเนี่ยนะครับทักไลน์มาหาข้าวสวยบอกว่าขอยืมเงินนะครับสัก 3,000 บาท ได้ไหมอันนี้บอกว่าได้นะครับแล้วจะรีบคืนให้แล้วก็โอนให้มีหลักฐานเรียบร้อยนะครับทีนี้พอ4เดือนผ่านไปเนี่ยครับเพื่อนที่ยืมไปนะครับหรือว่าต้นหอมเนี่ยไม่ชำระเงินคืนถ้านักเรียนเป็นข้าวสวยเนี่ยนักเรียนจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างแล้วก็จะสามารถ ฟ้องร้องบังคับคดีได้หรือไม่ ทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าทำได้หรือทำไม่ได้นะครับ ก็นะครับในเรื่องของนะครับ การกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับในยุคสมัยนี้นะครับแชทยืมเงินนะครับเท่ากับนะสัญญากู้ยืมเงินแล้วนะครับ แชททางไลน์แชททางเฟซนะ ถ้ามีเรียกได้ว่ามีจำนวนเงินนะครับมีชื่ออะไรเหล่านี้นะครับถือได้ว่านะครับเป็นสัญญากู้ยืมเงินแล้วนะครับการกู้ยืมเงินนะครับ ดูรูปแบบทั่วไปก่อนนะ การกู้ยืมเงินนะครับ ในรูปแบบทั่วไปเนี่ยนะครับกู้ยืมเงินไม่เกิน 2,000 บาทนะครับก็ นะ จะทำหรือ นะครับไม่ทำ หลักฐาน การกู้ยืมก็ได้ แต่ นะครับถ้าอยากจะฟ้องร้องเนี่ยนะครับถ้าอยากจะฟ้องร้องเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องทำนะจำเป็นที่จะต้องทำหรือถ้ากู้ยืมเงินนะครับเกินกว่า 2,000 บาทนะครับก็ต้องมีนะครับหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือนะครับแล้วก็ที่สำคัญลงลายมือชื่อผู้ยืมด้วยนะ ลงลายมือชื่อผู้ยืมด้วยนะครับไม่ใช่ผู้ให้ยืมนะ ทีนี้นะครับในยุคนี้นะครับการกู้ยืมเงินนะในรูปแบบ ในระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านสื่อออนไลน์เนี่ย ถ้ากู้ยืมเงินเกิน 2,000 บาทขึ้นไปเนี่ยนะครับต้องใช้อะไรเป็นหลักฐานแทนหนังสือกู้ยืมเงิน ก็บอกว่า ข้อความแชทนะครับการกู้ยืมเงิน หรือบัญชีผู้ใช้นะครับของผู้ยืมเงินหลักฐานการโอนเงิน นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับก็พยายามรวบรวมให้ได้นะครับ ทั้ง3อย่างนะครับมันจะง่ายนะครับเวลาเราเอาไป ฟ้องร้องนะครับเพราะอะไร เพราะมันมีหลักฐานการโอนเงินว่าเราเนี่ยได้ให้เขายืมจริง นะครับแล้วก็มีบัญชีผู้ ใช้ของผู้ยืมเงินมีข้อความที่ยืมนะครับ ข้อมูลแบบไหนใช้เป็นหลักฐานในการพิจารณาคดีได้บ้างนะครับข้อมูลที่ระบุบัญชีผู้ใช้ของผู้ยืมเงินได้นะครับ ข้อมูลในระบบที่มันมีความปลอดภัยมั่นคงและก็น่าเชื่อถือนะครับเก็บหลักฐานทันทีเมื่อมีการกู้ยืมเงินและรักษาข้อมูลให้อยู่ในสภาพเดิม นะครับไม่แก้ไขวันเวลานะครับที่รับส่งข้อความ นะเดี๋ยวเราก็จะผิดปลอมแปลงเอกสารอีกนะต้องระวังนะครับ ทีนี้นะครับอายุความนะครับในการ ฟ้องคดีกู้ยืมเงินเนี่ยนะครับต้องฟ้องภายใน10 ปีนับแต่วันที่ถึงกำหนดชำระเงินนะครับที่กู้ยืมนะ ภายใน10 ปีนะครับถ้าสัญญากู้เนี่ยนะครับกำหนดชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยเป็นงวดๆนะครับก็จะมีอายุความ5 ปี ถ้าไม่มีอายุความถ้าไม่มีการกำหนดไว้เป็นงวดๆเนี่ยนะครับก็ต้องฟ้องร้องภายใน10 ปีนะครับ ทีนี้นะครับการทวงหนี้แบบใหม่นะครับที่นะ เจ้าหนี้เนี่ยนะครับจะต้องรู้นะการทวงหนี้แบบใหม่ที่เจ้าหนี้จะต้องรู้นะครับ จำนวนในการทวงหนี้นะครับ1วันนะทวงได้1ครั้งก็คือ1ครั้งต่อวันนะครับ ทีนี้เวลาในการทวงถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์8 โมงถึง2 ทุ่มเสาร์อาทิตย์8 โมงถึง6 โมงเย็นนะครับเลือกเอานะวันละครั้งได้แค่นั้นแหละนะครับ แล้วแบบไหนถือว่าเป็นการทวงถาม1ครั้งนะครับผู้ทวงถามคือใครนะครับเป็นบริษัทธนาคารเจ้าหนี้นอกระบบเจ้าหนี้การพนันนะครับ นะทวงถามยังไงนะครับก็คือให้เราส่งข้อความไปทางไลน์นะครับแล้วก็มีการเปิดอ่าน นะหรือว่าโทรไปหาแล้วก็ทวงอย่างชัดเจนก็ได้แต่ทำได้แค่ครั้งเดียวนะทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับแบบไหนไม่ถือว่าเป็นการทวงหนี้1ครั้งส่งข้อความไปแล้วลูกหนี้ไม่อ่านนะครับโทรไปหาแต่ลูกหนี้ก็ไม่รับนะครับลูกหนี้รับแล้วแต่ก็วางสายก่อนจะพูดทวงหนี้ก็คือถ้าเรายังไม่ได้ พูดทวงหนี้หรือว่า ลูกหนี้มันไม่ยอมรับสารเนี่ยเราก็ทวงได้อยู่นะครับแต่นะครับการทวงหนี้ที่นักเรียนเนี่ยนะครับถ้านักเรียนทวงแบบนี้นักเรียนอาจจะโดนปรับได้ก็คือพูดประจานพูดดูหมิ่นนะครับข่มขู่ใช้ความรุนแรงหรือนะนักเรียนทวงหนี้เกิน1ครั้งต่อวันนะครับเราอาจจะโดนปรับได้นะครับก็นี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของกฎหมายแพ่งนะครับที่ เป็นกฎหมายที่มันใกล้ตัวเรานะครับที่เราจะต้อง เรียนรู้เอาไว้นะครับก็นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนด้วยนะมันสามารถเปิดทบทวนบทเรียนได้ นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะขอนักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ